ครับเชิญครับ ครับนี่ก็คือเจ้าสายฟ้าใช่ไหมครับ
เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับแล้วก็หัวหน้าส่วนราชการทุกท่านนะครับท่านสสประสาททองประเสริฐนะครับแล้วก็ ผู้เข้าชมทุกท่านนะครับควายเผือกตัวนี้มีชื่อว่าเจ้าสายฟ้านะครับเป็นควายเผือกนะครับ มีดีกรีถึง13แชมป์นะครับ1แกรนด์แชมป์นะครับเป็นแชมป์ประเทศไทยปี 2566 นะครับที่จังหวัดสกลนครนะครับ วันนี้เราได้นำลูกชายนะครับในวัย 19 เดือนนะครับมาให้ชมนะครับชื่อเจ้าเพชรฟ้านะครับของธนดลฟาร์มนะครับอายุ 19 เดือนนะครับถึงพ่อตัวจะไม่สูงมากนะครับแต่การจ่ายลูกและพันธุกรรมนะครับ ได้ติดจาก ปู่นะครับซึ่งเป็นช้างอุดรนะครับมาถ่ายทอดสู่รุ่นหลานนะครับทั้งกระดูกและโครงสร้างนะครับมา ได้ดีมากนะครับส่วนเจ้าสายฟ้านะครับจุดเด่นจะเป็นเรื่องการเก็บกระดูกนะครับแล้วก็สะโพกนะครับสะโพกข้างนี่จะเป็นสะโพกที่มีความกว้าง ลาดนะครับหรือมะนาวตัดนะครับ เป็นควายที่ไม่ได้สูงมากนะครับแต่ถ่ายทอดพันธุกรรมทางด้านกระดูกและโครงสร้างได้ดีนะครับวันนี้ทางฟาร์มก็มีน้ำเชื้อมาจำหน่ายในราคา 20 หลอด 3,000 บาทนะครับถ้าไปผสมจริงนะครับ 3,500 บาทนะครับรับประกันจนติดครับทางฟาร์มขอบคุณมากครับผม
ครับก็ผ่านไปนะครับสำหรับเจ้าสายฟ้าและก็เจ้าเพชรฟ้านะครับ ลูกของเจ้าสายฟ้านะครับลำดับต่อไปนะครับ น้องโบจูงมาเองนะครับ